สมาชิกโครงการปลูกข้าวเพื่อสุขภาพโดยอินทัชชุมชนบ้านป่าไม้จังหวัดนครศรีธรรมราชเรียนรู้ที่จะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และวางแผนการเงินด้วยตนเองตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงผ่านการฝึกอบรมจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่จะช่วยให้ชาวนามีคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจของครอบครัวที่ดีขึ้น
วันนี้ก็ได้เอาความรู้ประสบการณ์ที่ตัวเองเนี่ยได้ได้ลองปฏิบัติมาจริง ก็มาช่วยให้คำแนะนำชาวบ้านในการบันทึกบัญชี ทั้งรายรับค่าใช้จ่ายของตัวเอง จะได้วางแผนการใช้เงินให้ถูกต้อง รวมทั้งจะได้มีเงินพอกพูนในกระเป๋าเพิ่มขึ้นนะ
ชาวบ้านป่าไม้นำการทำบัญชีรายรับรายจ่ายไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันจนสามารถเพิ่มพูนรายได้อย่างเห็นผลและได้รับรางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงของจังหวัดการทำบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือนช่วยให้ชาวนารู้จักวางแผนด้านการเงินในชีวิตประจำวันอย่างสมดุลและสร้างความมั่นคงในอาชีพของตนเองอย่างยั่งยืน